สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะวันนี้หยิบยกมาจากผู้จัดการออนไลน์ค่ะคุณผู้ฟังเป็นเรื่องของผู้หญิงที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์ซึ่งของไทยไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากมายเท่าไหร่อะนะคะ ผิดกับของต่างชาติหรือต่างประเทศเขาจะมีเรื่องเล่าหรือตำนานที่เขียนเล่าต่อๆกันมาให้เราได้อ่านอย่างเพลิดเพลิน แต่ว่าของไทยก็มีบ้างค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้ก็จะเอาเรื่องของเจ้านางล้านนาผู้อยู่เบื้องหลังถวายราชบัลลังก์ราชวงศ์จักรี แล้วก็เป็นผู้ที่บัญชาการทัพมอญลาวพิชิตกบฏค่ะคุณผู้ฟัง เห็นไหมคะเรื่องของผู้หญิงจริงๆแล้วน่าจะมีเยอะแยะมากกว่านี้มากมาย ไปตามกันเลยค่ะอย่างที่เล่ามานะคะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ค่อยได้บันทึกเรื่องราวของผู้หญิงที่มีบทบาททางการเมืองไว้มากมายเท่าไหร่มีน้อยมากที่จะมีการบันทึกหรือจารึกไว้ให้เราได้มาอ่านมาเจอมาพบอ่ะนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ก็มีสมเด็จพระศรีสุริโยไทยท้าวสุรนารีท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและยังมีอีกนางหนึ่งค่ะของล้านนาซึ่งก็ไม่ค่อยได้มีใครเอ่ยถึงเท่าไหร่นะคะซึ่งท่านก็มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์แล้วเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการนำราชบัลลังก์ถวายพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระผู้สถาปนาราชวงศ์จักรีค่ะคุณผู้ฟัง เจ้านางองค์นี้มีพระนามว่าเจ้าศรีอโนชานะคะเป็นราชธิดาในเจ้าฟ้าหลวงชายแก้วหรือเจ้าฟ้าสิงหราชธานีผู้ครองนครลำปางแห่งราชวงศ์ทิพจักราธิวงศ์หรือเรียกกันว่าราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนค่ะ ที่เป็นราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนก็เพราะมีโอรสถึงเจ็ดพระองค์แล้วก็มีราชธิดาอีกสามพระองค์นะคะ ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมด้วยทหารเอกสองพี่น้องเจ้าพระยาจักรีแล้วก็เจ้าพระยาสุรศรีได้ยกทัพขึ้นไปปราบพม่าทางหัวเมืองฝ่ายเหนือที่เชียงใหม่ ขณะนั้นลำปางอยู่ในปกครองของพม่าแล้วกำลังขมขื่นกับที่พม่ารีดเอาแต่ภาษีแล้วก็เกณฑ์คนไปรบ เจ้ากาวิละราชบุตรองค์โตของเจ้าฟ้าหลวงชายแก้วเนี่ยนะคะจึงปรึกษาน้องชายอีกหกองค์ว่า ควรจะถือโอกาสนี้สวามิภักดิ์ต่อกรุงธนบุรีซะดีกว่า เพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกันดีกว่าเป็นทาสพม่า จึงวางแผนแบ่งกำลังเข้าร่วมกับทหารพม่าที่ไปช่วยทางเชียงใหม่ แต่ วางแผนให้ถอยทัพเมื่อปะทะกับทัพไทย ส่วนกำลังที่เหลือทางลำปางก็จัดการกับทหารพม่าที่รักษาเมืองลำปางที่เหลืออยู่น้อยเต็มทีตอนนั้น และเมื่อจัดการกับพม่าที่ลำปางแล้ว เจ้ากาวิละก็ยกทัพตามไปสมทบที่เชียงใหม่เข้าร่วมกับทัพไทยตีพม่าแตกพ่ายไปค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อขับไล่พม่าออกไปได้หมดแล้วนะคะ สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งพระยาจ่าบ้านขึ้นเป็นพระยาเมืองเชียงใหม่ แล้วถอนทัพกลับ ขณะทรงแวะพักแรมที่นครลำปางนั้น เจ้ากาวิละได้นำพระอนุชาและก็พระคณิษฐาทั้งเก้าองค์เข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าตากสิน ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ทรงแต่งตั้งพระยากาวิละขึ้นครองนครลำปาง ตั้งเจ้าธรรมลังกาพระอนุชาขึ้นเป็นอุปราช แล้วก็สถาปนาทั้งเจ็ดองค์เป็นราชวงศ์ ตอนนั้นในหนังสือตำนานเจ้าเจ็ดตนนะคะ มีการบันทึกถึงเรื่องราวของความรักของนางศรีอโนชาไว้นะคะว่า เจ้าพระยาสุรศรีผู้เป็นน้องของพระยาจักรีเนี่ยนะคะ มีใจปฏิพัทธ์กับนางศรีอโนชา ราชคินีน้องแห่งเจ้ากาวิละค่ะ จึงใช้ให้ขุนนางไปขอกับพี่น้องเจ็ดคนนี้นะคะ ซึ่งพี่น้องทั้งเจ็ดก็ได้ถวายนางศรีอโนชา เป็นราชเทวีแห่งพระเจ้าเสือหรือพระยาศรีสุรศรีนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ครั้นเมื่อถึงกรุงธนบุรีเจ้านางศรีอโนชาก็ได้รับการเปลี่ยนสถานะเป็นท่านผู้หญิงสิริรจนา แล้วก็ให้กำเนิดธิดาคนหนึ่งในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบ ชื่อว่าพิกุลทอง เมื่อผลัดแผ่นดินเจ้าพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราชผู้เป็นภัสดาหรือสามีนะคะ ก็ได้รับโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวร ท่านผู้หญิงสิริรจนาก็ได้เลื่อนฐานันดรขึ้นเป็นเจ้าครอกศรีอโนชา พระอัครชายาเธอในกรมพระราชวังบวรสถานมงคล บทบาทสำคัญของเจ้านางศรีอโนชาที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็คือ ในพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ขณะที่ทหารเอกสองพี่น้อง ก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกกับเจ้าพระยาสุรศรีพิษณุวาธิราชเนี่ยนะคะ นำทัพไปปราบการจราจลทางกรุงกัมพูชา ด้านกรุงธนบุรีก็เกิดความวุ่นวาย เมื่อพระเจ้ากรุงธนบุรีเสียพระจริต พระยาสันได้เข้ายึดอำนาจ แล้วก็บังคับให้พระเจ้าตากสินทรงผนวด จับพระบรมวงศานุวงศ์จองจำ แล้วก็ตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการ ประกาศว่าจะถวายราชสมบัติให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แต่แล้วก็เปลี่ยนใจจะครองราชย์เสียเอง ดังนั้นจึงได้ปล่อยตัวพระเจ้าหลานเธอกรมขุนอนุรักษ์สงคราม พร้อมกับเกลี้ยกล่อมมอบเงินในพระคลัง ให้เตรียมรับมือกับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกเมื่อกลับมาค่ะ ส่วนพระเจ้าหลานเธอคนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ซื่อกับผู้มักใหญ่ไฟสูง เมื่อได้ทั้งเงินได้พรรคพวกมาแล้ว ก็คิดว่าจะชิงราชบัลลังก์เอาไว้เองค่ะ ฝ่ายพระยาสุริยวงศ์หรือทองอินเจ้าเมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นหลานของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ทราบข่าวทางกรุงธนบุรีจึงไปแจ้งให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกทราบ สมเด็จเจ้าพระยาจึงให้พระยาสุริยอภัยนำกำลังไปกรุงธนบุรีก่อน แล้วตัวเองจะยกทัพตามไปเมื่อจัดการกับเขมรแล้ว แล้วก็ให้เจ้าพระยาสุรศรีเนี่ยอยู่รักษาการต่อ พระยาสุริยะอภัยก็นำกำลังจำนวน หนึ่งพัน คนมาถึงกรุงธนบุรีนะคะ กรมขุนอนุรักษ์สงคราม ซึ่งเตรียมการพร้อมแล้วก็เข้าโจมตีทันที เกิดการปะทะกันอย่างหนัก ฝ่ายพระยาสุริยะอภัยยังไม่ทันตั้งตัวก็เพลียงพล้ำ กรมขุนอนุรักษ์สงครามจึงเป็นฝ่ายได้เปรียบค่ะ ท่านผู้หญิงสิริรจนา ซึ่งเป็นเชื้อไม่ทิ้งแถวของราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน บ้านอยู่ไม่ไกลจากที่รบนัก จึงเข้ามีส่วนร่วมในเหตุการณ์ทันที ดังปรากฏหนังสือไทยรบพม่าบันทึกไว้ว่านะคะ คุณผู้ฟัง เมื่อการรบเกิดขึ้นนั้น เจ้าสิริรจนา ท่านผู้หญิงของพระยาสุรศรี อยู่ที่บ้านปากคลองบางลำพู รู้ข่าวศึกมาปล้นบ้านเจ้าพระยาสุริยะอภัย จึงคิดอ่านกับพญาเจ่ง พระยาราม นายกองมอญเพื่อปราบกบฏ ขณะที่พระยาสุริยะอภัยเพลียงพล้ำนั้นนะคะ เจ้าศรีอโนชาก็บัญชาการทัพมอญและก็ลาวเข้าขนาบ จนกรมขุนอนุรักษ์สงครามกลายเป็นฝ่ายเพลียงพล้ำถูกจับได้ เจ้าครอกศรีอโนชาหงายเมืองไว้ได้แล้วนะคะ ตอนนั้นก็ใช้ให้ไปเชิญเอาเจ้าพระยาจักรีพระยาสุรศรีสององค์พี่น้องเข้ามาผ่านพิภพขึ้นเสวยราช เจ้าพระยาจักรีคนพี่ก็เป็นกษัตริย์องค์หลวง ปรากฏว่าได้นามทักว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าบรมโชติ พระยาสุรศรีตนน้อง ปรากฏว่า ล้นเกล้าล้นกระหม่อมกรมพระราชวังบวรสถานมงคลวังหน้า ด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าศรีอโนชาก็ได้รับความชอบเป็นอันมากนะคะ รวมไปถึงราชวงศ์เจ้าเจ็ดตน ซึ่งสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระเจ้ากาวิละก็ได้นำเจ้านายพี่น้องลงมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงโปรดพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระยากาวิละเลื่อนพระยศขึ้นมาเป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองเชียงใหม่ แทนพระยาจ่าบ้านที่เสียชีวิตในปลายกรุงธนบุรีค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนเจ้าศรีอโนชานะคะ สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันสามร้อยหกสิบสี่ ขณะมีพระชนมายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ซึ่งกู่บรรจุอัฐิตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงจังหวัดลำปางค่ะคุณผู้ฟัง เจ้าศรีอโนชามีพระราชธิดาที่ชื่อพิกุลทองนะคะ นางก็ได้รับโปรดเกล้าให้เป็นเจ้าฟ้าทรงกลมมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าหญิงพิกุลทองกรมขุนศรีสุนทร ซึ่งนี่ก็เป็นโซ่ทองสายหนึ่งที่โยงใยราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนแห่งล้านนาไว้แนบแน่นกับราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนอีกสายใยที่โยง ราชวงศ์จักรี กับ ล้านนาเข้าไว้ด้วยกันอีกองค์หนึ่งก็คือเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในสมัยรัชกาลที่ห้านะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเจ้าดารารัศมีนี่ก็เป็นพระธิดาในพระเจ้าอินทรวิชานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ในราชวงศ์เจ้าเจ็ดตนนั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีความโยงกันไปโยงกันมานะคะ ซึ่งก็น่าติดตาม มากๆเลยค่ะคุณผู้ฟัง ฟังแล้วทำให้เรารู้เรื่องราวเรื่องของ ว่าสมัยก่อนเนี่ยพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นจอมทัพไทยอะค่ะ ไม่ได้อยู่สุขสบายนะคะ มีหน้าที่ในการเฝ้าระวังแล้วก็ปกป้องบ้านเมืองอยู่ตลอด ซึ่งพระองค์ก็คงหาเวลาในการที่จะ อยู่นิ่งๆได้ยากค่ะคุณผู้ฟัง กว่าเราจะเป็นกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็อยู่มาจนถึงสิบรัชกาลนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะคุณผู้ฟังเราต้องผ่าน เรื่องราวต่างๆมามากมายเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ